AI แยกชิ้นเสื้อผ้าแบบนี้นะครับทำยังไงใช้แอปไหนมาดูนะครับ เราจะไปที่แอป BeautyPlus นะครับ เขาจะเป็นลายน้ำบอกเราแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ไปลองเล่นตามผมกันนะครับ เราไปเปิด BeautyPlus กันเลยครับ แบบนี้เพื่อนๆกดเปิดได้เลยนะครับ เปิดมาอันนี้เป็นหน้าแรกนะครับ เขาจะอยู่ในหน้าแนะนำเลยนะครับ ไล่ดูแบบนี้นะครับ หรือนะครับเข้าทางนี้ก็ได้ค้นพบนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลย Fit Check นะครับ เช็คลุคประมาณนี้ทีนี้ลองเล่นกันดูนะครับปุ๊บเลือกรูปมา1รูปนะครับโอเค เอารูปพ่อแม่เลยนะครับ ก็ตอนที่ผมทำนะครับ เซฟได้อยู่นะครับ เป็นตัวฟรี แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นหลังจากผมเนี่ยก็ลองดูแล้วกันว่าฟรีไหมนะครับ วิธีดูว่าฟรีใช่ไหมครับ ก็ง่ายๆ ถ้าเรากดเซฟแล้วมันเซฟได้นะครับ ก็คือได้นะครับ แต่ถ้าเซฟแล้วมันขึ้นว่าให้เราจ่ายตังค์ก็แสดงว่าไม่ได้นะครับ เอ้ยมาดู นี่แฟชั่นพ่อกับแม่ผมเป็นไง สุดยอดเลยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างก็เอารูปต้นฉบับแปะไปด้วยก็ได้นะ จะได้รู้ว่า อ๋อ มันเอามาจากรูปนี้นะครับ แล้วก็กดเซฟปึ๊บ เราลองบันทึกนะ บันทึก โอเค บันทึกได้ครับ แบบนี้คือได้ ถ้ามีโฆษณาก็ดูนิดนึงนะไปดูในอัลบั้มกัน มาแล้วครับในอัลบั้มเป็นไง น่ารักมาก สไตล์ Daddy นะครับ หม่ามี้ โอเค ลองเล่นดู